สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1613 ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง การสละมรดกนั้น จะทำแต่เพียงบางส่วน หรือทำโดยมีเงื่อนไข หรือเงื่อนเวลาไม่ได้ วรรคสอง การสละมรดกนั้นจะถอนเสียมิได้ ค่ะ การสละมรดกนั้นจะทำแต่เพียงบางส่วน หรือทำโดยมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาไม่ได้ และการสละมรดกนั้นก็จะถอนเสียมิได้ ซึ่งบางกรณีอาจจะไปใกล้เคียงกับการสละมรดกโดยมีค่าตอบแทน แต่มีข้อแม้ว่าค่าตอบแทนที่ได้รับนั้น จะต้องไม่เป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของทรัพย์มรดก มิฉะนั้นจะเป็นการขัดต่อกฎหมายเรื่องการสละมรดกบางส่วนซึ่งทำไม่ได้ ดังนั้นการสละมรดกจึงอาจมีได้ทั้งกรณีมีค่าตอบแทน หรือไม่มีค่าตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น นายอาทิตย์มีบุตร3คนคือ นายจันทร์ นายอังคาร และนายพุธ เมื่อนายอาทิตย์ตายมีที่ดินเป็นทรัพย์มรดก นายจันทร์บอกกับนายอังคารและนายพุธว่า ถ้านายอังคารและนายพุธเอาเงินมาให้ตน1 ล้านบาท แล้วตนจะสละมรดกทั้งหมด กรณีเช่นนี้ไม่ใช่การสละมรดกบางส่วน แต่เป็นการสละมรดกโดยมีค่าตอบแทนค่ะ ปัญหามีว่า การสละมรดกจะต้องกระทำต่อทายาททุกคนหรือไม่ ในการสละมรดกโดยทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ เป็นเรื่องที่ทายาทแสดงเจตนาสละมรดกในส่วนที่ตนจะได้ทั้งหมด โดยไม่คำนึงถึงว่ามรดกนั้นจะตกแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะมีใครสืบมรดกต่อไป หรือจะต้องนำมรดกส่วนนั้นไปแบ่งแก่ทายาททั้งหลายก็ตามแต่ โดยแม้ว่าการสละมรดกตามวิธีนี้ จะต้องทำเป็นหนังสือทั้งสองฝ่าย ก็อาจทำต่อทายาทคนใดคนหนึ่งก็ได้ เพราะไม่ใช่เป็นสัญญาที่ทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนประโยชน์ระหว่างคู่กรณี โดยเฉพาะด้วยเหตุนี้ เมื่อทายาทคนหนึ่งทำสัญญาประนีประนอมยอมความสละมรดกต่อทายาทอีกคนหนึ่ง ก็ย่อมมีผลถึงทายาทคนอื่นด้วย ทายาทคนอื่น จึงยกการสละมรดกนั้นขึ้นอ้างได้ แม้จะไม่ใช่คู่สัญญาก็ตาม และการสละมรดกนั้นมีผลย้อนหลังไปถึงเวลาที่เจ้ามรดกตายด้วยค่ะ ถ้าทายาทผู้มีสิทธิรับมรดก มีสองฐานะ คือ เป็นทั้งทายาทโดยธรรมและผู้รับพินัยกรรม เมื่อมีการสละมรดกในฐานะใดฐานะหนึ่งทั้งหมด ก็ยังถือว่าเขามีสิทธิรับมรดกในอีกฐานะหนึ่งอยู่ ซึ่งไม่ใช่การสละมรดกบางส่วนที่กฎหมายห้ามแต่อย่างใด ผลของการสละมรดกโดยปกติแล้ว เมื่อมีการสละมรดก กฎหมายถือว่ามรดกนั้นไม่ได้ตกทอดแก่ทายาทผู้สละมรดกเลย ซึ่งถือว่าบรรดาสิทธิหน้าที่หรือความรับผิดต่างๆ ในฐานะทายาทของผู้สละมรดกหมดไปนับแต่เจ้ามรดกตาย ถ้าทายาทผู้สละมรดกได้รับส่วนแบ่งมาบ้างแล้วก่อนสละมรดก ก็ต้องคืนให้กองมรดกเพื่อแบ่งปันแก่ทายาทอื่นต่อไป ทั้งนี้ผลของการสละมรดก มีข้อพิจารณาคือ การสละมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1613 วรรค 2 นั้น บัญญัติว่าการสละมรดกนั้นจะถอนเสียมิได้ เพราะการสละมรดกย่อมมีผลเกี่ยวข้องกับการแบ่งมรดกแก่ทายาทอื่น และการสืบมรดกต่อไป ถ้ายอมให้มีการถอนกัน ก็จะทำให้มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น โดยในบางกรณีอาจแบ่งมรดกหรือสืบมรดกกันไปแล้ว หากยอมให้ถอนได้ก็จะเกิดปัญหายุ่งยากขึ้น เพื่อตัดปัญหาเหล่านี้ กฎหมายจึงบัญญัติไว้เลยว่าเมื่อสละมรดกแล้วจะถอนไม่ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ